This is how we party.
เดี๋ยวพี่ไปปั่นเครื่องเดิมดีกว่า
แล้วเพื่อนลากมา
เออเขาไม่กระทืบเครื่องด้วย
เพื่อนลากมา
เวียนละเวียนละ เอาเขาไม่กระทืบเครื่องด้วย เออ
เดี๋ยว
ไม่กระทืบเครื่องด้วยเออ อะไรของเขาวะน่ะ ถ้าพี่เล่นเป็นคิวนะพี่วิ่งมานะเจอเครื่องอยู่ข้างหน้าพอดีพี่กระทืบก่อนละ <coughs> เพราะว่ายังไงมันก็ตามทันอ่ะ นั่นนั่นนั่น
ไม่เอาอะ
เอาพี่เนี่ย
เดี๋ยวเพื่อน
ใช่ ชี้หน้าเลย ไปแล้วไปแล้ว เอาต่อว่าเอาต่อว่า เอาต่อว่า เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย สตันสตัน หน้าแหกหมดแล้วช่วงเนี้ย เอาวะเอาวะ เฮ้ยเขาเอาวะ เฮ้ยเฮ้ย สายเดินเยอะเนี่ย
ตรงนี้วนได้หลายรอบเลย
เออเขาสายเดินมาเนี่ย
ใช่
<laughs> วิ่งไม่ให้เขาตี เรื่อยแล้วเรื่อยแล้ว
คุมไม่ค่อยเก่ง
เออ เอ้า เขาไม่เอาพี่แล้วอ่ะ หัวใจเบาเฮ้ยดังอีกแล้ว <coughs> เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้โอ้โหโดดไม้ โดดไวนะทำไมมันปีนอ่ะ งงว่ะ <laughs> สองไส้แตก สองสองอีกรอบเออ
โดนเอง
ต่อเกมมิ่งยาวๆมันต้องกระทืบแล้วใช่ถ้าไม่กระทืบก็ยาวดิ โอ้โหเอาไป ปั่นไวจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจร้อนยังวะ เฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว ไม่มีที่เล่นเลยวะเนี่ย เฮ้ยเจอหลุมว่ะ นี่โอ้โห ยับยับยับ ยับยับวิ่งวนอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนดี
ไป
ไปแล้วมี balance มี balance วิ่งยาวๆชิคกระดาวโย เฮ้ยจะปาดหน้าเค้กว่ะ โอ้โหเอาพี่ยับยับเลย เฮ้ย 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 เข้าแมสไปเข้าแมสไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขาวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยดึงหลัง เวน อะไรของกูวะเนี่ย <coughs> ดึงหลังดึงหลัง ไม่มีแต้มปั่นไฟเลยครับจุกล้วนๆเลย เอาไปไปไปครั้งแรก <laughs> เออ นี่เล่นพี่เล่นกี่เครื่องวะเนี่ยป๊อก
สาม
สามเหรอโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> ยาวๆชิคก็ยาวโยยาวๆเรื่อยว่าเรื่อยว่า โอ้โหมีบอลโล่ ยาวๆไป ฉีกยาวอ่ะ
ไปแล้วประตูอยู่ทางนั้นตรง
ตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงไปแล้วเปิด99เหรอ
ตรงกลางพี่
เดี๋ยวมันยังฮิวไม่ได้ ยังฮิวไม่ได้ เฮ้ย
ออกพี่ออก
อะไรครับเนี่ย เฮ้ย <laughs> โดนอุ้ม บล็อกได้ปะนะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องจำยอมอ่ะ โอ้โห แต้มปั่นไม่มีเลยจุกอย่างเดียว ไม่ได้คิดจะจุกเลยเนี่ย มีบัลโล่ปะ ถ้ามีบัลโล่ก็น่าจะใช้งานได้อยู่ <laughs> เวละ เออ ออกเลย ออกเลย ไม่ไหวก็ออก <laughs> เพื่อนบอกอะไรวะ เนี่ยลีลาจัดอย่างเงี้ยแล้วเพื่อน พี่เจอหลุมไปตรงรถแดงอ่ะ หลุมอ่ะ เออ เอ้ย แทงหลัง โดนด้วย โอ้โห สวยงาม วิ่งยาวๆไปจอด ยาวๆไป ยาวๆ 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 ชิคกระด้าวโย ยาวๆ ยาวๆ ยาว ยาว ส่องไฟด้วย ส่องไฟด้วย ออกเลย โอ้โห สวยงาม แม่
ต้องมีลูกเองด้วยนี่หว่า
มีเหรอ
ถึงไม่แทงหลังกับลูกเอง
เออ เออ ใช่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  ลืมไปว่าเพื่อนมีแทงหลัง เมื่อกี้ โอ้โห แทงหลังสวยงามมากเลย ป๊อก ป๊อก
รอบอีก
แต้มจุก แต้มจุกพี่ตันวะ ช่วย เออ เอื้อเฟื้อเนี่ย 2,000 เอาชีวิตรอด 6,800 รู้ว่าแต้มปั่นไฟพี่เท่าไหร่ โคตร
อะไร
โคตรทุเรศอ่ะ จริง 727 คือพี่แตะเครื่องปั่นไฟอ่ะ เออ อยู่เครื่องเดียวปั่นไม่เสร็จด้วย เออ โอ้โห ไม่ได้กะเข้ามาจุกเลยเนี่ย กะมาปั่นไฟ อะไรวะ ไอ้คนจุกแม่งก็ไม่ได้จุกเลย เออ โอ้โห
จริงพี่คือคนนี้ตก
ดูเลยได้ 17,000 แต้มปั่นไฟไม่มีเลย โอ้โห อย่างฮาเลยเมื่อกี้ อุตส่าห์ว่าจะไปเนียนนะ อุตส่าห์บอกป๊อกป๊อก เดี๋ยวพี่ไปปั่นเครื่องเดิม กูยังไม่ทันได้ปั่นถึงเลย จุกยับยับ เพื่อนลากมาใส่แล้วก็ยาวเลยทีเนี้ย เครื่องนั้นน่ะ พี่ไปปั่นซ้ำอ่ะ พี่ยังปั่นไม่เสร็จเลยนะ มันวิ่งกลับมาอีกรอบนึง อุตส่าห์เนียนนะ เออ ฮาจัดเลย อะไรวะเนี่ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวพี่อ้นขอลาไปก่อนนะครับ ฝากน้องๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่อ้นด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่อ้นขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
This is how we party.